บทที่สอง ปางชี้มาร พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระกายตามปกติ พระหัตถ์ขวายกขึ้นชี้นิ้วพระหัตถ์ไปข้างหน้าเสมอพระเนตร เป็นอาการชี้มาร ตำนานพระพุทธรูปปางนี้มีดังนี้ ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเวรุวันวิหาร ใกล้พระนครราชคฤห์ ประจวบกับเวลานั้น พระโคธิกเถระ ได้บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่กาลศิลาข้างภูเขาอิสิคิริ ด้วยความไม่ประมาท เพียบพร้อมด้วยความเพียร เป็นผลให้ประสบเจโตวิมุตติ อันเกิดจากผลสมาบัติเป็นครั้งเป็นคราว แต่แล้วก็เสื่อมจากเจโตวิมุตตินั้น เพราะโรคเรื้อรังอันร้ายแรงชนิดหนึ่งเบียดเบียน แม้ดังนั้น ท่านก็อุตสาหะบำเพ็ญสมณธรรม สามารถให้ฌานที่สองและฌานที่สามเกิดขึ้นได้ถึงหกครั้ง แต่แล้วก็เสื่อมจากฌานนั้นอีกในครั้งที่เจ็ด ก่อนที่ท่านจะเจริญฌาน ได้เกิดความคิดใหม่ว่า เราได้เสื่อมจากฌานมาถึงหกครั้งแล้ว ธรรมดาคติของคนเสื่อมฌานย่อมไม่แน่นอน คืออาจไปทุกขติก็ได้ จึงได้เตรียมหามีดโกนมาไว้ แล้วขึ้นนอนบนเตียง หยิบมีดโกนมาถือไว้ เตรียมจะเชือดคอ มารรู้วาระจิตของท่าน จึงคิดว่า พระรูปนี้ถือมีดโกนเตรียมจะเชือดคอ ธรรมดาคนอยู่ในอาการอย่างนี้ย่อมหมดอาลัยในชีวิต หากพระรูปนี้เจริญวิปัสสนาในเวลานี้ ก็สามารถจะบรรลุพระอรหันต์ได้ ถ้าเราจะห้ามเธอ คิดว่าเธอคงจะไม่เชื่อ ควรจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลให้พระองค์ห้ามดีกว่า เมื่อมารคิดดังนั้นแล้ว จึงแปลงเพศเป็นมานพ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า มหาวีระ มหาปุญญะ อิทธิยา ยัสสาชน สัพเพเวระพยาตีตะ ปาเท วันทามิ จักขุม ข้าแต่พระมหาวีระ ผู้มีบุญมาก รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ ด้วยยศ ล่วงเสียซึ่งเวรและภัยทุกประการ มีจักษุพิเศษ ข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระยุคลบาท ข้าแต่พระมหาวีระ บัดนี้สาวกของพระองค์ถูกความตายครอบงำ คิดว่าจะฆ่าตัวตาย ขอพระองค์จงห้ามเสีย ก็เมื่อสาวกของพระองค์กำลังยินดีในพระพุทธศาสนา ยังมิทันได้บรรลุธรรมสมดังมโนรส ไฉนจะพึงด่วนตายเสียเล่า พระศาสดาทรงทราบว่า มานพนี้เป็นมารแปลงเพศมา จึงตรัสว่า ปราชญ์ทั้งหลายทำอย่างนั้นแหละ ไม่อาลัยในชีวิต บัดนี้พระโพธิกะได้ถอนตัณหาขึ้นพร้อมทั้งรากและปรินิพพานแล้ว ครั้นพระศาสดารับสั่งแล้ว ก็เสด็จไปเยี่ยมพระโคธิกะที่กุฎีของท่าน พร้อมด้วยภิกษุหลายรูป เสด็จประทับยืนใกล้เตียงของพระโพธิกะนั้น ขณะนั้น มารใจลามกคิดว่า ปฏิสนธิวิญญาณของพระโพธิกะที่เพิ่งออกจากร่างได้ลอยไปอยู่ที่ไหนหนอ ได้กำบังกายเข้าในก้อนเมฆ แสวงหาวิญญาณของพระโพธิกะอยู่ในอากาศ พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้พระหัตถ์ ตรัสบอกพวกภิกษุที่ยืนเฝ้าอยู่ข้างๆว่า นั่นแหละมารใจลามก มันกำลังแสวงหาวิญญาณของพระโพธิกะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย หาได้มีวิญญาณอยู่ในที่ใดไม่ ด้วยเธอได้ปรินิพพานเสียแล้ว เมื่อมารไม่เห็นที่ตั้งของวิญญาณพระโพธิกะ จึงได้แปลงเพศเป็นมานพ ถือพิณสีเหลืองเหมือนผลมะตูมสุก เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทูลถามว่า พระโพธิกะอยู่ไหนพระเจ้าข้า ข้าพระองค์เที่ยวตามหาทั่วทุกทิศทุกทางแล้วก็มิได้พบ พระศาสดาตรัสว่า มาร เจ้าต้องการอะไร ด้วยสถานที่เกิดของพระโพธิกะ คนอย่างเจ้าให้ตั้งร้อยตั้งพัน ก็ไม่อาจเห็นสถานที่พระโพธิกะเกิดได้ ด้วยพระโพธิกะเป็นปราชญ์ สมบูรณ์ด้วยปัญญา ยินดีอยู่ในฌานเสมอ ทำความเพียรทั้งกลางวันกลางคืน ไม่อาลัยใยดีในชีวิต ชำนะเสนาแห่งมฤตยูได้แล้ว ไม่มายังภพนี้อีก ได้ถอนตัณหาสิ้นเชิง และปรินิพพานแล้ว มารได้สดับพระพุทธดำรัสแล้ว ตกตะลึงด้วยคาดไม่ถึง พิณได้พลัดตกจากรักแร้ทันที และได้อันตรธานหายวับไปในทันใดนั้นเอง พระศาสดาได้ตรัสพระคาถาประทานแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ที่มีศีลบริบูรณ์ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ย่อมถึงวิมุตติ เพราะฌานอย่างรู้ชอบแล้ว มารจะไม่ประสบทางของท่านได้เลย จบตำนานพระพุทธรูปปางชี้มารแต่เพียงนี้